มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เซาละเด้อ เซาละเด้อ มาพี่น้องมา ซอยจุ๊ ซอยจุ๊มื้อนี้ เอาจุหยังล่ะฮะ นี่บ่ เอาอยู่บ่เนี่ย ป๊าด เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไส้อ่อน เพิ่นจัดมาให้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมอยากกินเนื้อสันมื้อนี้ เนื้อสัน เนื้อสันในนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นเนื้อที่มันพลอยที่สุดในโลกครับพี่น้อง อยู่ในงัวผมก็ว่าเนื้อสันในแหละครับ ที่พลอยที่สุดแล้ว วันนี้เอาแบบลูกเต๋าจักหน่อย ก่อนสิไปหน้ามาหลัง โอ้ย ตับไหมพี่น้องเอ้ย ลูกเต๋ามานี่ จัดลูกเต๋าเต็มๆ มา เอ้ย ตับไหม มา บ่ต้องเว้าหลาย <laughs> มา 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 นี่ เหมือนเดิม พี่น้องว่าบ่อยากให้เว้าเลียนแบบคนจีน เอาแบบบ้านๆ เฮาเลยครับพี่น้องเนี่ย บรรยากาศหลักล้านมื้อนี้ <laughs> จวด น้ำไม่ต้อง เดี๋ยวท้องเสีย เออ ไว้แล้ว มา อื้อหือ มึงตอนตับจีน้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาเนาะ เขานะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องทั้งหมด บายเลย ปาด เจียวแม่ มื้อนี้เจียวเป็นไงพี่น้อง เจียว มาเด้อ แซ่บ